โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเกมกาวๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของ morningmoonvillage ในส่วนของการ craft ไอเทมสุดพิเศษ เป็นตัว costume ของ MUT หรือ Miss Thailand Universe นั่นเองครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตัวไอเทมตัวเนี้ยมันต้องใช้อะไรยังไงบ้างเนาะ ตรงนี้ หนึ่งก็คือเราจะต้องอัพ shop เป็นเลเวล3นะครับ ตัวนี้เนาะ การที่จะอัพเลเวล3เราก็ต้อง craft พวกน้ำผึ้ง craft พวกค้อนอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าต้องผ่านเลเวล2ก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านเลเวล2เพื่อนจะปลดล็อกของตัวธงตรงนี้นะครับ แต่ผม ข้ามไปก่อน เพราะผม อัพเลเวล3แล้ว เพราะผม craft ในส่วนของตัว fruit salad นะครับ จะได้แต้มที่ค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะผมมีในส่วนของตัวแอปเปิล เขียวแอปเปิลแดงผมก็นำมา craft ผสมกับน้ำผึ้งเนาะ ตัวนี้ก็ ผมอัพเลเวลเป็นเลเวล3ก็สามารถ craft ชุดตัวนี้ได้ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าจะ craft ชุดตัวนี้ ต้องใช้หินทั้งหมด 400 อันครับ ตัวนี้แล้วก็ใช้หญ้าทั้งหมด 400 อัน แล้วใช้มะเขือเทศ ที่เรา ปลูกผลผลิตนะครับ ตรงนี้ 100 อัน แล้วก็ตัว สลัดตรงนี้ครับ สลัดตรงนี้เนาะ 15 อันตัวนี้ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวในส่วนของ กล่องที่ขายใน NPC ครับ Morning Moon Box เนาะ ตัวนี้ครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ NPC หรือว่าตลาด ในเว็บก็ได้เนาะ ผมซื้อในเว็บมาเรทมันถูกกว่า ผมซื้อมา 150 ถึง 180 lumi เนาะ แต่ NPC ขายอยู่ประมาณ 200 อ่ะ โอเค เดี๋ยวมา ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ เดี๋ยวเรามาคราฟกันเลย ตัวนี้เนาะ มีทั้งหมด 5,000 ชิ้น อนาคตผมว่าราคามันก็อาจจะอัพขึ้นไปเนาะ ตรงนี้เขามีกิจกรรมของประกวดของ นางสาวไทยนั่นเองครับ ตัวนี้เนาะ ก็ถ้าคราฟเสร็จเราจะได้ค่าประสบการณ์อีก 50 เนาะ แต่ว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะเราสามารถคราฟได้ทั้งหมดแล้วตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวธงผม ก็ไปคราฟ ทีหลังเนาะตัวนี้ โอเค มาจัดไปเลยครับเพื่อนๆ ปื๊ด คุณจะครับ confirm ก่อนครับผม เสียแปะบอกว่าสุดจัดครับ ลุยครับ ลุยครับ มาดูว่าชุดนี้มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับ ครับค่อนข้างนานนะครับ ถ้าล้มเหลวนี่แบบร้องเลยอะครับตัวนี้ โอเคครับ ขึ้นติ๊กถูกแล้วครับผม ตัวนี้แล้วเรามาดูที่ของแต่งตัวนี่ครับเพื่อนๆ เนี่ยเราได้มาทั้งหมดแล้วตัวนี้ 1 ชุด ลองใส่ครับตัวนี้ครับ อย่างเอา เจ๋งว่ะ แต่ว่า option ไม่มีนะครับ ได้แต่ความเท่ แต่ว่าตัว ละครของเรามันไม่เป็นผู้หญิงนะครับ มันก็ ดูแปลกๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าเป็นสไตล์ผู้หญิงผมคิดว่าน่าจะสวยเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ ตัวนี้อ่ะ โอ้โห เยี่ยมเลยว่ะ แต่ก็เดี๋ยวผมมาสรุปคลิปนี้เนาะ ว่าจะใช้ เป็น ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ สรุปก็ตรงนี้เดี๋ยวผมคำนวณให้คร่าวๆ ตัว หินกับหญ้าอันนี้เราตัดเป็นฟรีนะครับ ตัว มะเขือเทศ100อันน่าจะผลละ5บาทเนาะตีเป็นก็500บาทเนาะแล้วก็สลัดตรงนี้ ก็ ถ้าตีก็เราฟาร์มน้ำผึ้งก็สามารถทำได้ฟรีเหมือนกันแต่เราจะคิดราคาน้ำผึ้งก็ จะตกอยู่ประมาณถ้าเอารังผึ้งมาก็ตกอยู่ประมาณ อันละ1ครับเนาะตัวนี้ใช้อยู่ ประมาณ15อัน ก็15ครับก็คูณ30ไป ก็ตีประมาณ450เนาะก็ตีประมาณกลมๆ500อ่ะมะเขือเทศ500แล้วก็สลัดประมาณ500แล้วก็ตัวกล่องเนี่ย ตอนเนี้ยล่าสุดอยู่ตกอยู่เหรียญ lumi ละประมาณ10 11 12 บาทตีไป12 บาทก็ใช้ประมาณ200 lumi ก็ กล่องละ 2,000 ปะ 2,400 เพราะว่า100 lumi เท่ากับ 1,200 โอเค อ่ะ สรุปคลิปนี้ก็เป็น บวก calculate เนาะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อน calculator 500บวก500บวก 2,400 ชุดนี้จะตกอยู่ประมาณ 3,400 บาทประมาณ 3,500 นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ คร่าวๆเนาะโอเคก็วันนี้มาอัปเดตเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัปเดตในส่วนของตัวคราฟธงให้ดูนะครับตรงนี้เนาะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในส่วนของ Channel เกมกาวๆกันด้วยนะครับตัวนี้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ